อันนี้นะคะทำให้หลานเนาะ เป็นหมูปั้นก้อนนะคะ ตัวหมูปั้นก้อนนะคะพี่อ้อยก็จะมีเนื้อหมูนะคะ แล้ว ก็จะมีกระเทียมพริกไทยนะคะ ซอสปรุงรส ใช้แป้งทอดกรอบอังเคอร์บาร์ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ของเด็กเนาะใส่พริกไทยป่นเล็กน้อย ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็ใส่พริกไทยป่นเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวพริกไทยป่นอาจจะทำให้ตัวหมูหอมนะคะ ทั้งพริกไทยกระเทียมเนาะ พี่อ้อยเปิดเตาเบา เปิดแค่เบอร์สี่ เพิ่มไฟแรงอีกนิดหนึ่ง อันนี้พี่อ้อยใช้กระทะใบเล็กเนาะก็เลยต้องตั้งกล้องอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าตั้งด้านหน้าก็จะมองเห็นกระทะน้อย อันนี้ก็พอๆกันนะคะ นี่นะคะตัว หมูเนาะที่ ทำเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ก็จะ นุ่มๆ ได้ขอหยุด กล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อ ให้ตัวหมูกรอบ เหลืองสวยก่อนนะ ทอดพอเหลืองนะคะ เอาขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงอีกทีนึงแล้วก็เอาขึ้นนะคะ เขาจะได้กรอบนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ พี่อ้อย ล็อกขาไว้ ลืม อันนี้ก็จะเหลืองแล้วก็ กรอบ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ หมู ปั้นก้อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ หมูปั้นก้อนนะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะ บ้านไหน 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 <laughs> บ้านไหนมีเด็กน้อยนะคะ ลองทำให้เขาทานดูนะคะ เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ